สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk นะครับ และในวันนี้เนี่ยทางทีมงาน Undead Lab นะครับได้ประกาศฟีเจอร์ต่างๆ แล้วนะ ที่จะมาในอัปเดต 29 ครั้งต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องแรกคือแผนที่ Cascade Hill Meeker Valley และ Drucker County นะครับ จะได้รับการปรับปรุงกราฟิกให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นแบบ 100%อันนี้ confirm แล้วนะว่ามาแน่นอนนะครับ โดยจะมีการใช้ texture ล่าสุดนะครับจากแผนที่ Trumbull Valley และก็ Pope Ridge นะครับเข้ามาช่วยในส่วนนี้ด้วย ทางทีมงานเนี่ยชี้แจงมาว่า โดยรวมแล้วเพื่อนๆ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือ ต้นไม้ แสง ก้อนหิน การวางตำแหน่ง Volumetric Light แสง God Ray และการวางสภาพอากาศแบบใหม่ทำให้เมืองเนี่ยดูใกล้ชิดกับ Pope Ridge มากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นการ confirm นะว่าแผนที่เก่า 3 แผนที่นะครับ จะได้รับการปรับปรุงกราฟิกแน่นอนนะครับ อันนี้คือไม่ล่มแล้วนะโปรเจกต์นี้มาแน่นอนนะครับ ต่อมาครับเรื่องที่ 2 คือ Bounty Broker Pack 2 Pack เนี่ยจะมาหรือเปล่าคำตอบนะครับไม่มาแน่นอนนะฮะมันคือการจัดแคตตาล็อกให้กับอาวุธนะครับ เพื่อเป็นการเตือนสติให้ผู้เล่นเนี่ยทราบว่ามันคือของหายากนะ ของ rare นะ อย่าเผลอไปย่อยหรือว่าขายละกัน อันนี้ทีมงาน confirm มาแล้วนะครับว่ามันคือการจัดแคตตาล็อกนะครับ ต่อมาครับเรื่องที่ 3 คือ การมีส่วนร่วมกับวัตถุในเกม ในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ ใช้อาวุธ 2 มือไปตีที่รั้วหรือว่ากำแพง หรืออะไรก็ตามที่สามารถพังได้ มันก็จะพังจริง ๆ แล้วนะครับ ทางทีมงานได้ปรับปรุงในส่วนนี้เพื่อความ make sense มากยิ่งขึ้น จากในไลฟ์เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือ รั้วกำแพงไม้ และก็กระจกนะ มันพัง อันนี้เนี่ยเดี๋ยววันจริงนะครับ คงต้องเข้าไปลองดูว่ามันจะมีอะไรบ้างที่สามารถพังได้เพิ่มเติมจากนี้ไหม เดี๋ยวลองไปทดสอบดูนะครับ สุดท้ายครับคือเรื่องของระบบ FOV นะครับ อย่างที่ทราบนะคือในสมัยก่อนนะครับที่มี Public Test ล่าสุดออกมาเนี่ยทางทีมงานได้เพิ่มระบบ FOV เข้ามาด้วย แต่ก็เอาออกไปแล้วใช่ไหมปัจจุบันนะครับทีมงาน confirm แล้วว่าระบบนี้อัปเดตต่อไปเนี่ยจะเข้ามาแน่นอนนะครับ ที่เขาเอาออกไปเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันมีบั๊กอยู่ และผู้เล่นหลายคนเนี่ยก็ประสบปัญหา motion sickness นะครับเขาเลยต้องไปแก้มาก่อน ให้สามารถใช้งานได้จริงนะ โอเคครับ นี่คือทั้งหมดของ Patch Talk ในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็น patch ที่ใหญ่นะครับสำหรับต้นปีนี้ ส่วนวันประกาศปล่อยเนี่ยคือผมยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับว่าจะมาวันไหน แต่คงคิดว่าคงไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ต่อไปหลังจากนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ